เคยเปิดอกคุยกันเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการมีแฟนเขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีแฟนเพราะว่าไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกใครช่วงแรกที่คุยกันพอเราเป็นฝ่ายที่ไม่ตามเขาเลยอะค่ะ
อือฮึ
เขาเป็นฝ่ายที่วิ่งเข้าหาเราอยากเจอเราแต่พอเราเริ่มไปหาเขาเริ่มเข้าไปเขาก็ถอยห่างอยากออกมาแต่ว่าเวลาเขาทักมาทีไรใจมันก็จะเขวแบบอยากเจอเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอดีมีคนคุยที่อายุเยอะกว่าประมาณสิบกว่าปีอะค่ะ เจอกันผ่านแอปหาคู่ค่ะก็คุยกันมาได้ประมาณสี่เดือนค่ะ ช่วงแรกที่คุยกันก็โอเคนะคะ ดูเหมือนว่าเขาก็จะจริงจังกับเราใช้คำพูดที่แบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไลฟ์สไตล์ของเขาคือเป็นผู้ชายที่โสดมานานแล้วประมาณหกปีค่ะ ก็เป็นผู้ชายสายแบบไปกินชาบูคนเดียวไปเข้ายิมคนเดียวดูหนังคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอมีเราอะค่ะ มันเหมือนว่าเขาไม่ได้เปิดรับเราเข้าไปเท่าไหร่ ตอนเจอกันก็คือจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันกินข้าวแล้วก็เรื่องอย่างว่าเป็นส่วนใหญ่ แล้วคือวันนี้เพิ่งไปเจอกันมา คือปกติเขาก็จะไปรับไปส่งเราตลอด แต่ว่าพักหลังๆมาค่ะ คือเราจะเป็นฝ่ายไปหาเขา แล้วก็พอมาวันนี้ คือเขาก็เหมือนว่าไม่ค่อย take care เหมือนเมื่อก่อนนะคะ
อืม
ให้เรากลับเองเขาก็ไปเจอเพื่อนเขาก็ไม่ถามเราเลยว่าแบบจะกลับยังไงให้เรียก Grab ให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
ก็เคยเปิดอกคุยกันเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการมีแฟนเขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีแฟนเพราะว่าไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกใครเขาไม่ชอบกับการที่โดนบ่นหรือว่าโดนงี่เง่าใส่ซึ่งตลอดระยะเวลาที่คุยกันมาเมย์ไม่เคยงี่เง่าไม่เคยตือเขาเลยเขาอยากทักมาก็คุยไม่ได้คุยกันทุกวันเงี้ยค่ะคำถามก็คืออยากออกมาแต่ว่าเวลาเขาทักมาทีไรใจมันก็จะเขวแบบอยากเจอเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อือ อือฮึ อืม ความสัมพันธ์เนี้ยเมย์อยู่ได้อะไร
คือเหมือนมันเหงาด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ
โอเค เป็นความสัมพันธ์แบบเซเว่นอีเลฟเว่น
คือถ้า
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็ไม่สานต่อ
งั้นความสัมพันธ์ตรงเนี้ยเขาก็คิดว่ามันก็เป็นได้แค่ประมาณนี้แหละ พี่ถึงถามเมย์ไงว่าอยู่แล้วได้อะไร ความสัมพันธ์อันเนี้ยมันชัดเจนแล้วว่าคือความสัมพันธ์แก้เหงา นึกออกไหม เขาไม่มีความรู้สึกลงมาเล่นด้วย งั้นถ้าเราอยู่ไปเนี่ย พี่ถามก่อนว่าเมย์เสียหรือได้มากกว่ากัน ในมุมมองของเมย์ บางคนอาจจะมองว่าได้ก็ได้นะ
ก็รู้สึก
ถ้าเกิดสมมติเขาเป็นผู้หญิงที่เขาไม่คาดหวังอะไร
ค่ะ
มองว่าเฮ้ยก็ดีเหมือนกัน นานๆเจอทีแก้เหงา อืม มีเรื่องอย่างว่ากันที อะไรอย่างงี้ เขามองแค่นี้จบ ก็อยู่กันไปได้ยาวๆ เป็นความสัมพันธ์แบบแก้เหงา แต่ในมุมมองของเมย์
ใช่ค่ะ
เมย์คงไม่ได้มองแบบนั้น เมย์อยากจะมองหาความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง เพราะนั้นพี่เลยถามเมย์ว่าอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเสียหรือได้มากกว่ากัน แล้วพี่ก็รู้คำตอบเมย์อยู่แล้วว่าเมย์รู้สึกเสียมากกว่า เพราะถ้าเกิดว่าเมย์ไม่รู้สึกเสียมากกว่า เมย์คงไม่ต้องมานั่งคิดมากขนาดนี้ หรือต้องมานั่งปรึกษากับพี่ ตราบใดที่เมย์คงมีความสุขมากกว่าอยู่ แต่ณวันนี้มันไม่ใช่แล้วไง เมย์รู้สึกว่ามันเสียมากกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเสียมากกว่า เราก็ต้องมานึกว่า เอ้ย งั้นฉันยิ่งอยู่ไปฉันยิ่งเสียไหมอะ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องออกมาตอนนี้ ถ้าสมมุติว่ามันออกมายาก กลัวเขาทักมาแล้วหวั่นไหว เมย์ก็บล็อกเขาซะจะได้ไม่ต้องมีการทักมาให้หวั่นไหวอีกแล้วเดี๋ยวความรู้สึกพวกนี้มันก็จะจางไปเองเพราะเมย์ก็ยังไม่ได้รักเขาเมย์ก็แค่รู้สึกดีกับเขาชอบเขาแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวความรู้สึกพวกนี้เดี๋ยวมันจางไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปครับแล้วก็เมย์ก็จะได้ไปเปิดโอกาสเจอคนใหม่ๆคนที่เขาจะจริงจังกับเมย์พัฒนาความสัมพันธ์กับเมย์แต่เราก็ต้องตัดสินใจยิ่งอยู่ไปยิ่งทำให้เมย์ตัดยากเห็นด้วยไหมหรือเมย์คิดว่ายิ่งอยู่ไปยิ่งตัดง่าย
ก็รู้สึกว่ายิ่งอยู่ไปก็คงไม่ได้อะไรขึ้นมา ก็คงจะเบื่อกันสักวัน
ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็คงดีครับแต่ว่าหลายๆครั้งอะตอนที่เรารู้สึกมากกว่าเขาอะเราไม่เบื่อเขาเท่าไหร่หรอกแต่เป็นเขาเนี่ยแหละที่เบื่อเราก่อนแล้วถึงวันนั้นเราจะเจ็บหนัก
ใช่ค่ะ เพราะว่าก็ดูออกเลย เพราะว่าช่วงแรกที่คุยกัน พอเราเป็นฝ่ายที่ไม่ตามเขาเลยอะค่ะ
อือหือ
เขาเป็นฝ่ายที่วิ่งเข้าหาเรา อยากเจอเรา แต่พอเราเริ่มไปหาเขา
อืม
เริ่มเข้าไป เขาก็ถอยห่างออกไปอีก
อือหือ
ซึ่งมันก็ชัดเจนอยู่ค่ะ
อืมตัดเลยไหมล่ะ
โอเคค่ะ
มันไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรมากมายหรอกมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันผิวเผินอะเพราะนั้นแบบพี่ว่ามันแค่การตัดสินใจทำให้มันจบแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ไม่ยากมากเพราะความสัมพันธ์มันผิวเผินมันก็อาจจะมีเสียดายบ้างเขาหล่ออะชอบเขาแค่นี้แต่เดี๋ยวมันจะผ่านไปในระยะเวลาสั้นๆเองเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีครับสำหรับใครครับที่อยากเก่งในเรื่องเกมความสัมพันธ์ไม่อยากตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่อยากเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเขาแต่อยากให้เขาเป็นฝ่ายวิ่งตามเราแทนคอร์ส Chase Me ช่วยคุณได้ครับคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นตัวพลิกเกมที่ทำให้คุณจากเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเขากลายเป็นว่าเขาเป็นฝ่ายอยากวิ่งไล่ตามคุณแทนด้วยการที่เขาเห็นคุณค่าคุณมากขึ้นและเสียดายคุณกลัวที่จะเสียคุณไปถ้าหากว่าใครตกอยู่ในสถานการณ์แย่ๆแบบนี้แล้วอยากพลิกเกมนะครับคุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์แอด Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะปรึกษาแบบนี้นะพบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา สองทุ่มถึง สี่ทุ่มใครอยากปรึกษาเรื่องความรักนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ